ประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ เรามองแนวโน้มตลาดวันนี้น่าจะเทรดในกรอบ หนึ่งสองแปดศูนย์ ถึง หนึ่งสองเก้าห้า นะคะ ในระยะสั้นคงได้รับแรงกดดันจากการร่วงลงของดัชนีดาวโจนส์เมื่อคืนนะคะ กว่า หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสามเจ็ด จุดนะคะ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้าห้า จุดนะคะ ถึงแม้ว่าตัวเลขข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐที่ประกาศออกมาเมื่อคืนจะถือว่าค่อนข้างที่จะดีกว่าคาดนะคะ อย่างเช่นตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนกันยายนนะคะ พุ่งขึ้นสู่ระดับสูงสุดในรอบ เจ็ด เดือนนะคะ แต่ว่าก็ตลาดก็ยังคงอ่อนแรงลงนะคะ สาเหตุส่วนหนึ่งก็คงเป็นการปรับลดคาดการณ์ของบริษัทจดทะเบียนนะคะ ลดคาดการณ์การทำกำไรนะคะ หลายแห่ง ซึ่งตรงนี้ก็ มองว่าผลกระทบจากเรื่องความซบเซาของเศรษฐกิจโลกที่มองไปข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นความกังวลใจที่เพิ่มขึ้นตรงนี้ทำให้มีแรงขายทำกำไรเข้ามานะคะ ถึงแม้ว่าดาวโจนส์ในช่วงต้นจะเปิดในแดนบวกก็ตามนะคะ แต่สุดท้ายก็ปิดลบไปกว่า ร้อยจุดนะคะ ในส่วนของราคาน้ำมันดิบเช่นเดียวกันนะคะ อ่อนตัวลง ห้าสิบหก เซนต์นะคะ อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดสามเจ็ด เหรียญต่อบาร์เรลสำหรับราคาน้ำมันปิดน้ำมันดิบที่ ไนเม็กซ์ นะคะ ความกังวลใจที่มีต่อเรื่องของการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกที่จะชะลอตัวลงนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของสต็อกน้ำมันดิบนะคะ ที่คาดการณ์ว่าจะเพิ่มสูงขึ้นตรงนี้ก็เป็นแรงกดดัน ที่มีต่อตัวราคาน้ำมันในตลาดโลกนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีข่าวอาจจะเป็นข่าวในเชิงบวกจากด้านอุปทานเรื่องของอาจจะมีอุปทานที่ขัดข้องจากความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในส่วนของตะวันออกกลางนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่สามารถทำให้ตัวราคาน้ำมันเนี่ยปิดในแดนบวกได้นะคะ ก็มีการอ่อนตัวลงเป็นโดยรวมนะคะ ตลาดภูมิภาคในช่วงเช้าวันนี้เช่นเดียวกันนะคะ ได้รับแรงกดดันจากเรื่องการอ่อนตัวลงของดัชนีดาวโจนส์ แล้วก็การขายทำกำไร ในส่วนของ ราคาตัวสินค้าโภคภัณฑ์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เปิดในแดนลบกันเป็นส่วนใหญ่นะคะ ตลาดหุ้นไทยของเราก็น่าจะอ่อนตัวลงเช่นเดียวกันนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่ควรจะต้องจับตาก็คือเรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้ของทางด้านยุโรป ซึ่งอาจจะ เข้ามาเป็นปัจจัยที่มีความกังวลในระยะต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของสเปนนะคะ ที่กำลังอยู่ในระหว่างการเตรียมที่จะใช้มาตรการเรื่องของการรัดเข็มขัดรอบใหม่ในปีงบประมาณปีหน้านะคะ สองพันสิบสาม นะคะ ตรงนี้อยู่ท่ามกลางแรงประท้วงของประชาชนที่ไม่เห็นด้วยนะคะ ก็ก็คงต้องจับตาดูต่อไปว่าในที่สุดแล้วสเปนเนี่ยจำเป็นจะต้อง ยื่นขอรับความช่วยเหลืออย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งหรือไม่นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ค่อนข้างมีความขัดแย้งกันอยู่สำหรับแนวทางในส่วนของรัฐบาล แล้วก็ในส่วนของประชาชนรวมไปถึงเรื่องของการ แนวโน้มเรื่องของการแก้หนี้ของทางด้านยุโรปเองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความไม่แน่นอนที่มีอยู่เนี่ยจะสร้างความผันผวนให้กับการเคลื่อนไหวของ เซ็ต Index นะคะ ซึ่งเราก็ยังคงมองว่าคงยังแกว่งอยู่ในกรอบแคบคงไปไหนไม่ได้ไกลอาจจะอ่อนตัวลงก่อนจากแรงกดดันที่กล่าวไปในข้างต้นนะคะ แต่ว่าในส่วนของ downside เนี่ยแนวรับเรามองว่าน่าจะยังคงอยู่แถวๆ หนึ่งสองแปด หนึ่งสองแปดสอง ถึง หนึ่งส สองเจ็ดเจ็ด อยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของแนวต้านก็คงจะอยู่ที่เดิม ซึ่งไม่น่าผ่านไปได้ง่ายนักนะคะ ก็คือ หนึ่งสองเก้าศูนย์ กับ หนึ่งพันสามร้อย จุด น่าจะยังคงมีแรงขายออกมาเมื่อถึงจุดแถวๆนั้นนะคะ กลยุทธ์ในระยะสั้นยังคงแบบเดิมนะคะ ก็คือให้ขึ้นขายลงซื้อในกรอบต่อไป แล้วก็ยังคงให้เน้นทยอยขายทำกำไรเมื่ออยู่ เอ่อ เมื่อดัชนีมีการดีดตัวขึ้นไปแถว หนึ่งสอง เอ่อ หนึ่งพันสามร้อย จุดบวกลบนะคะ หุ้นที่อยู่ในพอร์ตเราคงไว้เดิมก่อนนะคะ ห้า ตัวนะคะ InTouch Mint บี จี เอช การบินไทย แล้วก็ตัว ที ยู เอฟ นะคะ วันนี้ไม่มีการปรับหุ้นเข้าออกนะคะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ